สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราจะได้ฝึกเทคนิค ทักษะพื้นฐานในการช่วยชีวิตคนจมน้ำครับ และเป็นเทคนิคในการว่ายน้ำแบบคนอื่นด้วยครับ เทคนิค ในการยังชีพ ในการ ช่วยเหลือตนเอง อย่างง่ายๆครับ ซึ่งถ้าหากสนใจแล้วลองทำดูนะครับ รวมทั้งยังเป็นเทคนิคท่าว่ายน้ำเพื่อสุขภาพอีกด้วยครับ ลองติดตามชมนะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้เรากำลังจะฝึกในเรื่องของการลอยตัวแบบคว่ำนะครับ ซึ่งจะเป็นทักษะพื้นฐานอย่างหนึ่ง ในการว่ายน้ำสากล นะครับแต่ที่จริงแล้วก็จะเป็นทักษะที่สำคัญ ในการ ช่วยชีวิตคนจมน้ำครับ หรือ life saving นะครับ ถ้าหากเราฝึกลอยตัวโดยที่ไม่เกร็งลำตัวนะครับทำตัวให้ตามสบาย นะในการเตะเท้าสลับเนี่ย ก็จะทำให้เรานั้น ลดพลังงานไปเยอะเลยนะครับ ลองฝึกดูนะครับ กลับมาที่ห้องแลบนะครับ ในการ ฝึกลอยตัวแบบคว่ำนะครับ เราจะจัดลำตัวให้ขนานกับพื้นสระให้มากที่สุดนะครับ ที่เราเรียกว่า streamline นะครับ เพราะฉะนั้นในการเตะขาก็เตะแบบสลับเท้านะครับ ถ้าหากเราสามารถที่จะลอยตัวได้แล้วเราก็สามารถที่จะ เอามือนั้นกวาดผิวน้ำนะครับแนบที่ลำตัวได้ครับ ก็จะทำให้เราเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นครับ ลองฝึกดูนะครับ สำหรับแบบฝึกต่อไปนะครับก็จะเป็นการฝึกทักษะในการลอยตัวแบบหงายครับ ใช้มือกวาดน้ำ ที่เราเรียกว่า sculling นะครับ การ กวาด ด้วยมือนะครับก็จะทำให้เรานั้นเบาขึ้น การใช้พลังงานจะลดน้อยลง ถ้าหากเราไม่เกร็งลำตัวนะครับก็จะทำให้เรานั้นมีพลังงานเหลือเฟือครับในการช่วยตัวเองและก็ช่วยคนอื่นด้วยครับ ลองฝึกดูนะครับ กลับมาที่ห้องแลบนะครับ มาดูที่ว่าการจัดลำตัวแบบนอนหงายนั้นหรือแบบหงายลำตัวนั้น มาดูให้ชัดนะครับว่า จัดลำตัวนั้น ต้องไม่เกร็งนะครับ มือกวาดผิวน้ำนะครับตามสบาย นะครับขณะที่ปลายเท้านั้นงุ้มนะครับเตะสลับนะครับ ก็จะทำให้เรานั้นเคลื่อนที่ไปได้ตามที่เราต้องการครับโดยที่เราไม่เกร็งลำตัวนะครับ ลองดูการจัดระเบียบร่างกายนะครับ สำหรับทักษะในตอนนี้ก็จะเป็นทักษะในการใช้อุปกรณ์ในการช่วย ในการเคลื่อนที่นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะฝึกด้วยตัวเปล่าและก็อุปกรณ์ครับโดยมีคิกบอร์ดเป็นตัวช่วยครับ ขอให้หมั่นพยายามฝึกซ้อมนะครับ แล้วเราก็จะมีความสามารถว่ายน้ำ ในการยังชีพ หรือการช่วยชีวิตได้ดีครับรวมทั้งยังเป็นการว่ายน้ำเพื่อสุขภาพอีกด้วยครับ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยด้วยครับ เป็นไงบ้างครับ ทักษะง่ายๆวันนี้ครับ ลองฝึกดูนะครับ แล้วจะรู้ว่าเราสามารถทำได้ครับอีกอย่าท้อนะครับเดี๋ยวเราจะนำทักษะตอนต่อไปมาให้ฝึกกันนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสามารถ ในการว่ายน้ำเพื่อช่วยชีวิต ตนเองครับ และต่อไปก็จะเป็นการช่วยเหลือสังคมได้ด้วยครับ ขอบคุณครับ